สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับการทดสอบสายชาร์จ ที่มีหลายแบบนะครับ เป็นสายชาร์จที่ถูกที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้มา ผมสั่งมาใช้เองนะครับ เลือกรุ่นที่ต้องการ มีทั้งหมด 5 แบบนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเพื่อเป็นการยืนยันทีละส่วนเลย ทดสอบกับ power bank ทดสอบกับ Android ทดสอบกับ iPhone นะครับ ตัวนี้เป็นสายถัก ดูนะครับ สายถักไม่ได้วัสดุดีมากเท่าไหร่นะครับ ก็ดูแข็งแรงดีนะ เป็นสายที่ค่อนข้างนิ่ม ลักษณะเดียวกันกับสายราคาถูกพวกเบซุสอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับ จุดสำคัญที่รู้สึกว่าเป็นจุดเด่นก็คือจะมีไฟตรงนี้ด้วย ส่วนสายตัวนี้ที่เป็นสีขาวก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับ ผมมองว่าคุณภาพพอใช้เลยนะ แต่ไม่แน่ใจว่านานๆจะเปื่อยหรือเปล่านะครับ สายถักทั้งหมด 3 เส้น แล้วก็ผมมีสายสีขาว อีกเส้นหนึ่งจะเป็นสายสั้นๆ เป็น Type C นะครับ เส้นแรกนะครับเป็น USB-C 1 เมตร ลักษณะใกล้ๆ คุณภาพกลางๆ ถือว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วคุ้มค่านะครับ บริเวณหัวจะมีปั๊มยี่ห้อเอาไว้ด้วยนะครับ ESSAGER นะครับ ในการทดสอบผมจะใช้อะแดปเตอร์ Ugreen 100 วัตต์ ผมจะโชว์ตัวเลขเอาไว้แบบนี้แล้วก็อ่านให้ฟังนะครับ น่าจะเห็นนะ อันดับแรกเป็น Micro USB โอ้ สายชาร์จเร็วครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 9 โวลต์ 1.97 แอมป์เพื่อชาร์จให้กับ power bank ตัวนี้นะครับ Xiaomi นะ โอ้ ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ใช้ได้เลย ส่วนอีกเส้นหนึ่งเป็นขนาดเล็กสั้นๆ ประมาณ 30 เซนนะครับ ผมจะทดสอบกับ Redmi Note 7 นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 70% นะครับ ได้ชาร์จเร็ว 2 สายฟ้านะครับ 5 โวลต์ 1.4 แอมป์นะครับ แล้วก็ทดสอบกับแท็บเล็ต ตอนนี้แท็บเล็ตอยู่ที่แบตเตอรี่ 29% นะครับ 5 โวลต์ 2.26 แอมป์ โอเคนะครับ ถือว่าผ่านครับ มาดูสายถักนะครับ หัวจะเป็นทรงนี้ แล้วก็มีปั๊ม ESSAGER อยู่ที่ ตัวหัวด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการใช้ Micro USB ก่อนนะครับ มาดูการทดสอบกับ power bank ตัวนี้นะครับ มีไฟขึ้นด้วยนะ ไฟสวยดีแล้วเลื่อเบาๆนะครับ โอเค มาดูไฟครับ ชาร์จอยู่ที่ 9 โวลต์ 1.98 แอมป์ โอ้ เร็วดีนะ ถือว่าค่อนข้างชอบครับสายยี่ห้อนี้ เหมือนเทคโนโลยีใหม่เขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่า output ที่ได้คือ 9 โวลต์ 1.8 ก็ประมาณ 9 2 18 วัตต์ครับ ประมาณนั้นนะครับ โอ้โห นี่เลย ผ่านครับ ผ่าน ผมค่อนข้างชอบเลยแหละ มาดูสายถัก USB-C ครับ ตัวนี้เป็นสาย ESSAGER 100 วัตต์นะครับ สวยดี สวยดี ใช้ได้ครับ เป็นสายถักหัวมีกันงอมาให้ด้วยนี่นะครับ เป็นยืดหยุ่นนิดนึงนะครับ แต่ไม่มากเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ ทดสอบกับ Redmi Note 7 ครับ มาแล้ว ดูนะครับ 5 โวลต์ 1.4 แอมป์ครับ Redmi Note 7 ดึงไฟช้าๆนะครับ เหมือนความเร็วค่อยๆขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไหวนะครับ น่าจะได้ประมาณ 9 โวลต์ 1.46 แอมป์ ผ่านครับ สำหรับสายชาร์จราคานี้ โอเคเลยแหละ ทดสอบกับแท็บเล็ต Android ครับ ดูเหมือนไม่วิ่งนะครับ สายน่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ แต่ว่าแท็บเล็ต Android ไม่รองรับ แต่เมื่อสักครู่ Redmi Note 7 ได้ครับ มาดูอีกเส้นครับ ตัวนี้เป็น Lightning USB A to Lightning นะครับ ก็จะมีไฟอยู่แบบนี้นะครับ เราลองเสียบ USB A Lightning มีเฉพาะ USB A นะครับ ไม่มี USB C ทดสอบกับ iPhone โอเค กับ iPhone 6s Plus นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ 29% 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ดึงไฟที่ 5 โวลต์ 1 แอมป์ เอา 2 แอมป์แล้วครับ โอเค ทดสอบกับ iPhone นะครับ ได้ 5 โวลต์ 2 แอมป์โดยประมาณ แรงครับ ถือว่าโอเคเลย ผ่านไฟ 2 ด้านนะครับ เป็นสีฟ้าทั้ง 2 ด้านเลย สวย ถือว่าเป็นสายราคาถูกที่ทำออกมาได้ดีครับ ทดสอบกับ iPhone อีกเครื่องหนึ่งนะครับ 5 โวลต์ 1.5 แอมป์ อีกครั้งครับ ก็ 5 โวลต์ 1.6 แอมป์นะครับ 2 แอมป์ด้วย 5 โวลต์ 2 แอมป์ครับ ถือว่าผ่าน โอ้โห ทำได้ดีเลยแหละนะครับ สำหรับสายชาร์จตัวนี้หลังจากที่ผมลองทดสอบแล้วก็อยากจะแนะนำเลยนะครับ แต่มีข้อเสียอยู่ที่ผมเจอนะมี 2 อย่างก็คือหัวชาร์จ iPhone เนี่ยไม่มี USB-C นะครับ ส่วนใหญ่เป็น USB A ต้องเช็คก่อน แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือส่งจากจีนนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าจีนจะส่งนานมาก แอบรู้สึกว่านานไปหน่อย น่าจะประมาณ 15 วันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รีบก็รุ่นนี้ราคาถูกดีสั่งไว้รอสบายๆนะครับ ท่านใดมีคำถามอยากจะให้ทดสอบเพิ่มก็คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวจะทดสอบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ